안녕하세요 สวัสดีค่ะ อาจารย์ฟ้าจากโรงเรียนสอนภาษาเกาหลีโซวอนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนพื้นฐานภาษาเกาหลีกันค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันตั้งแต่พยัญชนะกันเลยค่ะพยัญชนะในภาษาเกาหลีเนี่ยนะคะ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 19 ตัวนะคะ แบ่งออกเป็นพยัญชนะเดี่ยว 14 ตัว พยัญชนะซ้อน 5 ตัวค่ะ แล้วก็จะมีสระนะคะ 21 ตัวด้วยกันค่ะ ก็จะเป็นสระเดี่ยว 10 ตัว แล้วก็สระผสมหรือว่าสระอื่นๆอีก 11 ตัวด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากพยัญชนะกันก่อนนะคะ อาจารย์จะค่อยๆแบ่งสอนเป็นคลิปๆไปนะคะคลิปหนึ่งอาจจะมี 5 ตัวบ้าง 4 ตัวบ้างนะคะ คือที่อาจารย์แบ่งนะคะ เพื่อที่จะให้ทุกคนได้เรียนง่ายขึ้น แล้วก็ค่อยแบ่งนะคะ แบ่งการเรียนรู้ไปเรื่อยๆ คือให้โฟกัสนะคะ ทุกคนบางคนอาจจะเรียนเยอะไปแล้วอาจจะล้นออกมาอะไรเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นอาจจะไม่เหลืออะไรเนาะ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยขอแบ่ง part นะคะ เรียนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะก็คือจะเป็นตัวคียอกนะคะ เป็นพยัญชนะตัวแรกเลยนะคะ ในภาษาเกาหลีเนาะ แล้วก็จะเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะใช้บ่อยนะคะตัวคียอกนะคะ ลักษณะการจำของเขานะคะ ก็คือสามเหลี่ยมแบบคว่ำๆค่ะนะคะ เวลาที่นักเรียนเจอปุ๊บ สามเหลี่ยมแบบคว่ำๆนะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้คือลักษณะการเขียนนะทุกคน สามเหลี่ยมแบบคว่ำๆเจอเมื่อไหร่นะคะคียอกค่ะ แทนได้2เสียงในภาษาไทยนะคะ ก็คือคอควายแล้วก็เสียงกอไก่ค่ะ อีกรอบหนึ่งค่ะ คว่ำๆนะคะ เจอสามเหลี่ยมแบบคว่ำตัวชื่อเรียกว่าคียอกนะคะ แทนเสียงได้2เสียงคือคอควายกอไก่ค่ะ แน่นอนค่ะว่าอะไรที่มันแทนเสียงได้2เสียงนะคะ มันก็จะต้องมีหลักการใช้แน่นอนค่ะ หลักการใช้นะคะ เวลาที่เราจะแทนเสียงตัวนี้ ถ้าเขาอยู่พยางค์แรกนะคะ อยู่หน้าสุดของคำเลยเนี่ยนะคะ เขาจะออกเสียงเป็นคอควายค่ะ อยู่ตัวแรกอยู่หน้าสุดนะคะ ออกเสียงคอควายเนาะ ถ้าอยู่เป็นพยางค์ที่2นะคะ เป็นต้นไปค่ะ ก็คืออยู่พยางค์ที่2หรือตัวที่2 3 4 5 6 ก็ว่าไปนะคะ ก็คือจะต้องออกเสียงตัวหลังค่ะ ออกเสียงกอไก่นั่นเองนะคะ แบบนี้ ซึ่งทุกคนอาจจะเห็นคร่าวๆนะคะ จากตัวอย่างที่อาจารย์ยกมาให้นะคะ ทุกคนสังเกตเลย ตัวนี้สามเหลี่ยมแบบคว่ำๆนะคะ อยู่ตัวหน้าสุดอยู่ตัวแรกเลยนะคะ ออกเสียงเป็นเสียงคอควายใช่ไหมคะ ตอนนี้เขาผสมอยู่กับสระอานะคะ เดี๋ยวสระเนี่ยเดี๋ยวจะไปเจาะลึกกันอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้เน้นไปที่พยัญชนะกันก่อนเนาะ ต่อมาค่ะ ตอนนี้นะคะ ตัวคว่ำๆเนี่ยนะคะ อยู่ในพยางค์ที่2อยู่ตัวที่2ค่ะ แน่นอนว่าเขาจะต้องออกเสียงเป็นกอไก่ค่ะ แบบนี้เนาะ ผสมอยู่กับสระอูค่ะ คำนี้ก็เลยออกเสียงนะคะว่าคากู คากู แบบนี้นั่นเองค่ะทวนรอบสุดท้ายก่อนที่จะไปพยัญชนะถัดไปค่ะ ถ้าเราเจอสามเหลี่ยมแบบคว่ำๆนะคะ คือตัวคียอก อันนี้คือชื่อเรียกของเขาเนาะ แทนเสียงในภาษาไทยได้2เสียงด้วยกันค่ะ ก็คือเสียงคอควายและเสียงกอไก่นะคะ หลักลักษณะการใช้นะคะ ก็คือถ้าเขาอยู่ตัวแรกอยู่หน้าสุดเลยนะคะ ออกเสียงคอควายเท่านั้นนะ ถ้าเขาอยู่เป็นพยางค์ที่2เป็นต้นไปค่ะ ออกเสียงเป็นกอไก่ค่ะ ทุกคนก็พยายามท่องจำนะคะ เขียนเยอะๆ จดเยอะๆนะคะ แล้วก็พูดไปเรื่อยๆค่ะเดี๋ยวก็จำได้เนาะ ต่อมาค่ะ ตัวที่2ค่ะ ตัวนี้นะคะ จะคล้ายๆตัวเมื่อกี้เลย แต่ว่าจากเมื่อกี้มันคว่ำนะคะ เราปรับเป็นหงายค่ะ เพราะฉะนั้นลักษณะการจำของตัวนี้นะคะ ก็คือตัวนีอึนนะคะ ก็คือสามเหลี่ยมแบบหงายๆนะคะ หรือว่าสามเหลี่ยมแบบตั้งฉากเลยนะคะจำแบบไหนก็ได้อีกรอบนึงค่ะ ตัวนีอึนนะคะ ลักษณะการจำคือสามเหลี่ยมแบบหงายๆสามเหลี่ยมแบบตั้งฉากนะคะ ตัวนี้ตัวนีอึนแทนเสียงได้เสียงเดียวในภาษาไทยค่ะ ก็คือเสียงนอหนูนั่นเองค่ะ หงายๆนอหนูหงายๆนอหนูค่ะ นีอื่นนี่เนาะโอเค ตัวนี้นะคะเขาแทนได้เสียงเดียวในภาษาไทย เพราะฉะนั้นเนี่ย การใช้ของเขาก็จะค่อนข้างง่ายค่ะ ก็คือไม่ว่าเขาจะอยู่ตัวหน้า อยู่ตัวที่2อยู่ตัวที่3นะคะของคำนะคะ พยางค์ไหนก็ตามค่ะ เขาก็จะออกเสียงเป็นนอหนูเหมือนเดิม ง่ายเลยใช่ไหมคะจำได้ใช้ได้เลยใช่ไหมตัวนี้ตัวนี้ค่ะเขาอยู่ตัวแรกนะคะ อยู่หน้าสุดพยางค์แรกของคำเห็นไหมคะเขาออกเสียงนอหนูเนาะตอนนี้เขาอยู่ในพยางค์ที่2ของคำค่ะเขาก็ออกเสียงนอหนู หรือแม้กระทั่งพยางค์ที่3พยางค์ที่4นะคะ ก็จะออกเสียงนอหนูเหมือนกันเนาะตัวนี้นะคะก็จะออกเสียงได้ว่านูนา นูนานั่นเองค่ะ โอเคนะคะทวนรอบสุดท้ายแล้วก็ไปที่พยัญชนะถัดไปกันเลยค่ะ ตัวนี้สามเหลี่ยมง่ายๆสามเหลี่ยมแบบตั้งฉากเจอเมื่อไหร่นะคะ คือตัวนอหนูนะคะ ชื่อเรียกของเขาก็คือนีอึน นีอึนนะคะ โอเค มาต่อที่ตัวที่3กันอย่างรวดเร็วนะคะ ใครไม่ทันก็สต็อปนะคะ แล้วก็ค่อยๆจดไปทีละตัวได้นะคะ โอเค ตัวที่3ตัวนี้นะคะ ลักษณะของเขานะคะ ก็คือลักษณะคล้ายๆตัว C อันนี้ก็คือลักษณะการจำนะคะ แต่ชื่อเรียกของเขาก็คือตัว ทีกึดค่ะ ทีกึด ตัวทีกึดลักษณะการจำคือยังไงนะคะทุกคน ลักษณะคล้ายๆตัว C ใช่ไหมคะ แต่ว่าจะเป็น C แบบเหลี่ยมๆเท่านั้นเองนะคะ ตัวนี้จะแทนเสียงในภาษาไทยได้ทั้งหมด2เสียงด้วยกันนะคะ ก็คือเสียงทอทหารและเสียงดอเด็กนะคะทวนอีกรอบนะคะ ลักษณะคล้ายตัว C ชื่อเรียกคือทีกึดนะคะ แทนเสียงได้2เสียงก็คือทอทหารและก็ดอเด็กค่ะ แน่นอนว่าการที่เขาแทนเสียงได้2เสียงนะคะ เขาก็จะมีหลักการใช้ค่ะ หลักการใช้เหมือนตัวกับตัวคอควายกอไก่เลยนะคะ ก็คือเวลาที่เขาอยู่ตัวแรกอยู่หน้าสุดของคำเลย เขาจะออกเสียงเป็นทอทหารนั่นเองค่ะ เวลาที่เขาอยู่เป็นพยางค์ที่2เป็นต้นไปค่ะ 2 3 4 อะไรแบบนี้นะคะ เขาก็จะออกเสียงเป็นดอเด็กค่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะคะ ที่อาจารย์ยกขึ้นมาให้ดูเนาะ นักเรียนดูคำแรกก่อนนะคะคำนี้เนี่ยโอเค ตัวแรกเราอาจจะข้ามไปนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้เจอเนาะ เรามาดูในกรณีที่เนี่ยค่ะ เราเจอแล้วนะคะ ตัวลักษณะคล้ายๆตัว C แต่ว่าเป็น C แบบเหลี่ยมๆนิดนึงนะคะ ตอนนี้เขาอยู่ในพยางค์ที่2หรืออยู่ในตัวที่2เขาจะต้องออกเสียงทอทหารหรือดอเด็ก แต่จากที่อาจารย์แทนมาให้แล้วนะคะ เขาออกเสียงเป็นดอเด็ก เพราะว่าเขาอยู่ในพยางค์ที่2นะคะ หรืออยู่ในตัวที่2นั่นเองนะคะ หรือแม้กระทั่งเขาอยู่ใน3 4ก็ดอเด็กให้หมดเลย แบบนี้ค่ะ ตัวนี้ก็เลยออกเสียงได้ว่าโมดูโมดูนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูในกรณีที่เขาอยู่ตัวหน้าสุดอยู่ตัวแรกกันบ้างนะคะ ตอนนี้เลยนะคะเขาอยู่ตัวหน้าสุดเลยค่ะ อยู่ตัวแรกของคำแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าเขาจะแทนเสียงเป็นทอทหารนั่นเองค่ะคำนี้เลยออกเสียงได้ว่าโทโรโทโรนั่นเองค่ะ ทุกคนทีนี้ลักษณะการเขียนนะคะเผื่อบางคนอาจจะแบบเอ้ยดูเขียนยังไงนะคะ ถ้าทุกคนเขียนเอาแบบที่ถูกต้องเลยนะคะ ก็คือซ้ายไปขวาบนลงล่างและซ้ายไปขวาค่ะ แต่ถ้าเราเอาที่สบายมือนะทุกคนก็ โค้งมาเลยค่ะ แบบนี้ เขียนแบบนี้ได้เรื่อยๆเลยนะคะ คือไม่ต้องแบบซ้ายไปขวาบนลงล่างอะไรมากมายคือเราแบบม้วนมาทีเดียวแบบนี้เลยก็ได้ค่ะ ก็คือเอายังไงก็ได้เขียนให้สบายมือให้ได้มากที่สุดละกันเนาะ โอเค เรียบร้อยนะคะสำหรับตัวนี้เนาะเดี๋ยวเราทวนรอบสุดท้ายแล้วไปที่ตัวถัดไปค่ะ ตัวนี้นะคะ ลักษณะการจำคือยังไงนะคะ ก็คือลักษณะการจำก็คือคล้ายตัว C ในภาษาอังกฤษนะคะ ชื่อเรียกของเขาก็คือทีกึดทีกึดค่ะ แทนได้สองเสียงในภาษาไทยก็คือทอทหารดอเด็กใช่ไหมคะ อยู่ตัวแรกอยู่ตัวหน้าสุดนะคะ ออกเสียงเป็นทอทหารนะคะ อยู่พยางค์ที่2เป็นต้นไปนะคะ2 3 4เนาะออกเสียงเป็นดอเด็กให้หมดเลย ตามตัวอย่างที่ยกขึ้นมานะคะ ทุกคน พยายามท่องจำให้ได้ก่อนก็ได้ค่ะ ถ้าเรายังไม่รู้ว่าโอเค ลักษณะการใช้จะเป็นยังไง เพราะว่าเดี๋ยวคลิปถัดไปนะคะ อาจารย์ก็จะสอนวิธีการแบบแทนคำนะคะ แทนคำอ่านต่างๆ แทนเสียงคำอ่านเนาะประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะ ทุกคนไปที่ตัวถัดไปกันเลยค่ะ มาต่อกันในตัวที่ 4 ค่ะ ตัวนี้ลักษณะการจำจะค่อนข้างง่ายมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นลักษณะที่เราค่อนข้างที่จะคุ้นเคยเนาะก็คือตัวสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะ ลักษณะการจำก็คือสี่เหลี่ยม นะคะ สี่เหลี่ยมนะคะ ชื่อเรียกคือมีอึม มีอึม โอเค สี่เหลี่ยมมอม้าสี่เหลี่ยมมอม้าค่ะ ตัวนี้แทนได้เสียงเดียวนะคะ ในภาษาไทยค่ะ ก็คือเสียงมอม้า เพราะฉะนั้นนะคะไม่มีหลักการใช้อะไรเลย ไม่ว่าเขาจะอยู่ตัวหน้าตัวหลังตัวซ้ายตัวบนอะไรก็ตามนะคะ เขาก็จะออกเสียงเป็นมอม้าเหมือนเดิมค่ะ ตามตัวอย่างที่อาจารย์ยกมาเลยนะคะ เห็นไหมคะตอนนี้เนาะเขาจะอยู่เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ ตอนอยู่ตัวแรก ทุกคนจะสังเกตเนาะว่าเอ้ยสี่เหลี่ยมที่อาจารย์ว่าเนี่ยมันเป็นสี่เหลี่ยมแบบไหนก็ได้ ไม่ว่าจะจัตุรัสพื้นผ้าทรงๆยาวๆตั้งนอนๆอะไรก็ว่ากันไปนะคะ ขอแค่เป็นสี่เหลี่ยมทุกคนก็คือแทนเสียงเป็นมอม้าได้เลยนะคะ อยู่ตัวแรกก็มอม้า อยู่ตัวที่2ก็มอม้า3 4ก็มอม้าค่ะคำนี้ออกเสียงว่าเมโม เมโมนั่นเองค่ะ โอเคทวนรอบสุดท้ายค่ะ สี่เหลี่ยมมอม้าสี่เหลี่ยมมอม้านะคะ ชื่อเรียกของเขาก็คือมิว มีอึมนั่นเองค่ะ โอเค ตัวนี้ไปอย่างรวดเร็วนะคะ ไปต่อกันที่ตัวที่ 5 กันเลยค่ะใครไม่ทันนะคะ stop คลิปแล้วก็ กอได้นะทุกคนกอได้นะโอเคนะคะมาต่อกันที่ตัวที่5ค่ะตัวนี้ทุกคนเห็นไหมคะว่าลักษณะเขาคล้ายอะไรเขาคล้ายเลข2ค่ะทุกคนจริงๆเขาคล้ายหลายอย่างมากเนาะแต่ขออาจารย์ยึดเป็นเลข2แล้วกันเนาะแต่ว่าจะเป็นเลข2แบบเหลี่ยมๆนิดนึงนะคะถ้าเราเจอเลข2แบบเหลี่ยมๆตัวนี้นะคะชื่อเรียกของเขาก็คือลีล ลีอึล นั่นเองค่ะเวลาที่นักเรียนเจอลอลิงนะคะเป็นตัวสะกดในภาษาเกาหลีเนี่ยนะคะเราจะต้องยกลิ้นไปแตะเพดานปากนิดนึงค่ะเราจะออกเสียง คือเราเหมือนม้วนลิ้นเนี่ยทุกคนลีลนะคะลิ้นมันจะไปแตะเพดาน ประมาณนี้นะคะค่อยๆฝึกออกไปค่ะค่อยๆค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆลิ้นเรา ช่วงกรามของเราที่เราอาจจะไม่เคยได้ออกตัวนี้ค่ะมันอาจจะไม่ค่อยคุ้นชินเท่าไหร่เราเน้นการฝึกเรื่อยๆพูดเยอะๆฟังเยอะๆค่ะโอเคตัวนี้นะคะลักษณะการจำก็คือเลข2เหลี่ยมๆค่ะเวลาที่นักเรียนจะเขียนเนาะแล้วก็ซ้ายไปขวาบนลงล่างซ้ายไปขวาบนลงล่างซ้ายไปขวาแบบนี้ไปเรื่อยๆแต่ว่าถ้าเอาแบบเร็วทุกคนก็อ่ะโค้งมาเลยตึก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 แบบนี้ได้เลยนะคะ เอาที่สบายมือนะคะถ้าเรียนเขียนไปเรื่อยๆนะคะสุดท้ายมันจะไปจบที่ตัวนี้ได้เหมือนกันนะคะเราอาจจะเห็นฟอนต์แบบนี้ในภาษาเกาหลีได้เหมือนกัน โอเคตัวนี้นะคะตัวรีอึนนะคะสามารถแทนเสียง ในภาษาไทยเนี่ยได้ทั้งหมด2เสียงด้วยกันค่ะก็คือเสียงรอเรือแล้วก็เสียงลอลิงค่ะแต่ว่าคนเกาหลีเขาจะไม่ได้รอเรืออะไรแบบนี้เหมือนเรานะทุกคนเขาก็รอเรือลอลิงปกติค่ะโอเคนะคะในเมื่อเขามีการแทนเสียงได้2เสียงหลักการใช้ก็ต้องตามมาใช่ไหมคะ แต่ว่าหลักการใช้จะไม่ได้เหมือนกับที่ตัวก่อนหน้านี้นะคะเขาจะมีหลักการใช้ที่เฉพาะเจาะจงของเขาค่ะก็คือตอนที่เขาอยู่เป็นพยัญชนะต้นค่ะก็คือเป็นตัวที่เริ่มสะกดนะคะ พยัญชนะต้น เขาจะออกเสียงเป็นรอเรือนะคะไม่ว่าเขาจะอยู่ในพยางค์ไหนก็ตามแต่ถ้าเขาอยู่เป็นพยัญชนะต้นค่ะเขาจะออกเสียงรอเรือทั้งหมดค่ะและจะออกเสียงลอลิงได้ก็ต่อเมื่อเขาอยู่เป็นตัวสะกดค่ะ นะคะจะใช้ลอนะคะเสียงลอลิงได้ก็ในเมื่ออยู่เป็นตัวสะกดเท่านั้นนะคะทีนี้อาจารย์ขอมาพูดเรื่องของตัวสะกดนะคะเพิ่มเติมนิดนึงเนาะคือตัวสะกดในภาษาเกาหลีเนี่ยนะคะเขาจะมีการวางตำแหน่งไว้ล่างสุดค่ะ นักเรียนยังไม่ต้องกลัวงงนะคะอาจารย์มีตัวอย่างมาให้ดูค่ะว่าเวลาที่เขาวางอยู่ล่างสุดเนี่ยคือยังไงแล้วพยัญชนะต้นมันเป็นแบบไหนอะไรแบบนี้ค่ะอาจารย์มีมาให้ดูเนาะเพราะฉะนั้นเรามาดูตัวอย่างกันเลยละกันเนาะตอนนี้ค่ะทุกคนเห็นไหมว่าตอนนี้คือเขาอยู่ในพยางค์ที่2นะแต่ว่าเขาอยู่ตัวบนนะคะคือแบบนี้ค่ะคือเขาอยู่เป็นกับพยัญอยู่กับสระทั่วๆไปแบบนี้นะคะเขาจะเรียกว่าอยู่เป็นพยัญชนะต้นนะคะตัวที่เริ่มออกสะกดเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะใช้เสียงเป็นรอเรือค่ะคำนี้ก็เลยออกเสียงว่ามารี มารี ทีนี้นะคะ ตอนนี้ตัวอย่างที่2นะคะเขาก็ยังอยู่เป็นพยัญชนะต้นค่ะ เริ่มเป็นตัวสะกดก็คืออยู่ข้างๆกับสระนะคะคำนี้ก็จะออกเสียงว่าลาดิโอ ลาดิโอทีนี้ค่ะเรามาดูในกรณีที่เขาเป็นตัวสะกดนะคะ อย่างที่อาจารย์บอกแล้วนะคะ ว่าตัวสะกดเนี่ยเขาจะอยู่ล่างสุดค่ะ ขอซูมให้เห็นกันชัดๆนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะเนี่ยตอนนี้คือเขาอยู่ล่างสุด อันนี้คือพยัญชนะ อันนี้คือสระนะคะ แล้วก็ตอนนี้ค่ะที่เขาอยู่ล่างสุดแบบนี้ค่ะ เขาจะเรียกว่าอยู่เป็นตัวสะกดนะคะ เขาถึงจะออกเสียงเป็นลอลิงนะคะ หรือถ้าอาจารย์ยกตัวอย่างให้เห็นกันอีกชัดๆ อีกทีหนึ่งเนาะ สมมตินักเรียนเจอแบบนี้ค่ะ ตอนนี้คือตอนที่เขาอยู่เป็นพยัญชนะต้นนะคะ อยู่บนสุดเนาะเขาจะออกเสียงเป็นรอเรือค่ะ ทีนี้นะคะ อันนี้สระเนาะเขียนให้เลยละกัน แล้วก็ตอนนี้ค่ะที่เขาอยู่ล่างสุดโดนเหยียบหัวอยู่แบบนี้ทุกคนนี่แหละนะคะ ในภาษาเกาหลีเขาเรียกว่าอยู่เป็นตัวสะกดค่ะ เขาจะออกเสียงเป็นลอลิงค่ะคำนี้ก็จะออกเสียงได้ว่าลัลนะคะลัลแบบนี้เนาะ โอเคนะคะ อันนี้ก็จะแทนเสียงได้ทันทีเป็นเสียงลอลิงค่ะคาอึล คาอึลเพราะฉะนั้นนะคะ ตัวนี้ลักษณะการใช้ไม่ได้เหมือนก่อนหน้านี้นะคะ พยายามโน้ตบอกตัวเองไว้ว่าตัวนะคะ ลักษณะคาเลข2ตัวนี้เนาะชื่อเรียกคือลีอึลนะคะลีอึลรอเรือนะคะ ตอนที่เขาอยู่ด้านบนนะคะ อยู่ด้านบนก็คือ รอเรือให้หมดเลย ไม่ว่าจะอยู่ในพยางค์ไหนก็ตาม ถ้าจะใช้ลอลิงนะคะยึดไว้ลอลิงก็ต่อเมื่ออยู่เป็นตัวสะกดโดนเขาเหยียบหัวอยู่ด้านล่างนะคะ เราถึงจะเป็นลอลิงได้เนาะเดี๋ยวนะคะคลิปหน้าๆนะคะ จะมีการแบบฝึกสะกดคำอยู่เนาะทุกคนก็ค่อยๆไปฝึกด้วยกันตอนนี้พยายามจำให้ได้นะคะ ว่าเลข2ตัวลีอึนตัวนี้นะคะ รอเรือลอลิงจำให้ได้ก่อน แล้วก็ลอลิงก็ต่อเมื่อเป็นตัวสะกดเท่านั้นนะคะ ประมาณนี้เนาะคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาที่5ตัวกันก่อนนะคะ ทุกคนพยายามท่องจำเอาให้จำให้ได้จำให้แม่นนะคะ แล้วก็ค่อยไปดูที่ part ต่อไปกันค่ะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับมือใหม่ที่กำลังจะเริ่มเรียนนะคะภาษาเกาหลีเนาะเพราะว่า ตัวพยัญชนะสระพวกนี้เนี่ยจะสำคัญมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นพยายามจดจำให้ได้นะคะ รู้ว่าชื่ออะไรนะคะ แทนเสียงอะไรเนาะ โอเคค่ะ คลิปนี้ไปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ อันยอง 감사합니다.